ครับสวัสดีครับพบกับผมเซียงลุยทุ่งอีกครั้งครับหรือว่าช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะ วันนี้ก็สวัสดีกันที่จังหวัดชลบุรีครับ อำเภอพัฒนานิคม วันนี้เป็นชุดติดตั้ง 4แผงแรงครึ่งนะครับเนาะส่วนนี้น้ำลึก เราก็คำนวณ น้ำลึกและน้อยนะครับเราก็คำนวณมาว่า จะทำยังไงให้ได้ ใช้น้ำได้ยาวขึ้นนะครับเนาะถ้าเอาตัวแรงมา ก็จะดูดทีเดียวหายนะครับ นี่น้ำลึกมากบ่ออยู่ที่80 เมตรนะครับ ก็จะทำการหย่อนบาดาลวันนี้ก็มีอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ พายุเหมือนจะออกแต่ยังไม่ออกนะครับก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่6 เมษายนนะครับเนาะ นี่ก็เป็นชุดทีมงานช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับแต่ พี่นี้จะมาเป็นช่างขึ้นแทงน้ำนะครับเนาะ ก็จะ ใช้ระบบ ขึ้นแทงนะครับก็จะติดตั้งแทงน้ำไว้ด้วย เราก็จะหย่อนบาดาลนะครับ นี่ก็ส่วนป๋า เป็นผู้ว่าจ้างครับรูปหล่อด้วย นี่ดูหน้าตาเข้มเปรี้ย แต่ใจดีมากครับ ใครเห็นอย่างนี้โอ้โหคำพูดคำจาแก น่าฟังมากครับและมีเหตุผลเดี๋ยวเราจะมาดูน้ำกันนะครับนะอีกสักครู่ เราก็มาดูน้ำกันนะครับเทสน้ำก่อนตอนนี้บ่าย 3ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนาะ นี่ครับ น้ำก็ไหลหย่อนไปที่32 เมตรครับ ดูน้ำว่า จะไหลยาวประมาณไหนแต่เสียดายที่ฟ้าครึ้มนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรเราก็ดู ระดับนี้ไปก่อน บ่าย 3 โมงฟ้าครึ้มน้ำยังไหล ชุด control ชุดแผงทำงานได้ดีครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เหลืออย่างเดียวเหลือ test น้ำว่าจะได้ประมาณกี่ชั่วโมงครับ ต้องมาดูกันพรุ่งนี้อีกทีนึง ว่า ระดับแดดจัดๆเขาจะดูดได้ ประมาณกี่ชั่วโมงถึงจะหมด แต่ถ้าไม่หมดก็เป็นโอกาสดีของเกษตรกรนะครับเนาะ แกก็อยากทำนา ทำไร่นาสวนผสมนะครับเนาะ แล้วโอเคครับพรุ่งนี้เราจะมาดู กันอีกทีว่ามันจะขาดหรือไม่ขาด ครับผมนี่ก็เอาตัวเบาที่สุดมาแล้วนะครับเนาะ เป็นตัวแรงครึ่งครับหรือว่า1,100 1,100 วัตต์ หย่อนลึกได้ที่80 เมตรนะครับเนาะ แต่เราจะหย่อนตามลงไปเรื่อยๆเราจะไม่หย่อนทีเดียวสุด เราจะหย่อนตามขาดเมื่อไหร่เราตามขาดเมื่อไหร่เราตามเราจะทำจนกว่าน้ำจะนิ่งนะครับเนาะ ถ้านิ่งเราก็เอาเลยครับผม ก็โอเคครับพรุ่งนี้เราจะมาดูกันอีกทีนึง ครับผมก็มาดูกันวันใหม่นะครับเนาะวันนี้เป็นวันที่7 เมษายน ก็โอเคครับน้ำไม่ขาดตอนนี้เราเทสไปประมาณ1 ชั่วโมงได้ครับน้ำไม่ขาดแต่น้ำน้อยเราก็ ให้มันไหลเบาที่สุดนะครับเนาะเพื่อเติมไปในแท้ง ครับ มันก็ไม่ นี่แหละครับที่เราถึงบอกว่าถ้าน้ำน้อยให้ปรึกษา
ไม่
กัน
ล้นนู่นน่ะ
คุยกันก่อนนะครับว่าเราจะใช้ปั๊มตัวไหน
ท่อน้ำร้อนอ่ะ
เราถึงจะได้น้ำให้ไหลยาวๆเพื่อมันอิ่มตานะครับเนาะ
มีท่อต่ออยู่ที่
แต่บางพื้นที่ไม่มีน้ำก็เอาตัวแรงไปขาดเลย
ดีนะเอา
อย่างสมมุติบ่อนี้เหมือนกันครับ
แคมป์
บ่อนี้ถ้าเราเอาตัวแรงมา ไม่ถึง3 นาทีครับขาดแน่นอนครับ นี่ครับเป็นตัว1,100นะครับ 1,100 วัตต์ หรือว่าแรงครึ่งนะครับเนาะ แผงก็เป็น mono half cell ครับ415 วัตต์ ครับผม เราจะมาดูชุดทำงานกันนะครับเนาะ นี่ครับตอนนี้ได้ที่ 2,800 รอบ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะดีกว่าไม่ได้น้ำเลยเพราะเราจะเติมขึ้นแท้ง ถ้าเติมขึ้นแท้งขนาดนี้ก็ไม่น่าจะเกินวันนะครับก็น่าจะเต็ม ใช้แท้งอยู่ที่ 3,000 ลิตร 3,000 ลิตรเพื่อจัดแจงน้ำในระบบสวนหรือแค่จะทำโคกหนองนานี่แหละครับ ถ้าได้น้ำขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค
ต่อมันก็ไม่ได้ เกมเข้าคอมไง
ครับผมเดี๋ยวจะไปคุยกับ
เด็กขายไงมันกดทีอย่างเดียว
เจ้าของ
ไม่ได้ต้องแก่
ผู้ว่าจ้างเนาะเจ้าของบ่อ ครับป๋าสวัสดีครับ
ครับว่าไงครับ
ครับเป็นไงเนาะชุด
ดีดีดีได้น้ำได้น้ำได้น้ำโอเคฮอนโดโลอะไรนะฮอนโดล่าฮอนโดล่า
ทีมงาน ครับ แฮนโดโลครับ
ฮอนโดโลโอเคโอเคโอเค
ครับผม 1,100 วัตต์
น่าจะเชื่อถือได้นะ
ครับ
เชื่อถือได้ตอนนี้ก็ทดลองก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง
ก็ ครับ
แล้วไงจะเรียกช่างมาดูใหม่
แนะนำได้เลยครับแนะนำเกษตรกร
แถวนี้ก็จะแนะนำเขา
ครับผม
สู้กันกับโจไดพื้นที่นี้พื้นที่โจไดนา
ครับ
โอเคครับขอบคุณช่างไว้ครับ
ไม่ ครับผม ครับผมหากท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 061 1602340 ช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับ
พูดช้าๆดีใครจะจำได้ ย้ำหลายๆเที่ยวโทรศัพท์
ฟังอีกครั้งครับ 061 1602340 ช่างรุ่งโซล่าเซลล์ครับ ครับก็โทรมาคุยกันปรึกษากันนะครับเรื่องน้ำนี่อย่างป๋าแกก็ โทรคุยหลายวันอยู่ครับเราคุยกันเรื่องน้ำก็ ทะเลาะกันก่อนครับเรื่องน้ำเราทะเลาะกันไปเรื่อยๆถ้าเป็นยังไงเราก็ นี่ครับเราจะดูว่าประมาณกี่วิแต่ฟ้าไม่เป็นใจนะครับครึ้ม กี่วิแล้วเขาจะเติมมาเต็ม
ชั่วโมงกว่าก็พอได้เต็มถัง
ครับผม
เต็มสักถังหนึ่งก็ยังดีวะ
สำหรับคลิปนี้ก็
คิว
สวัสดีครับ